เราใช้มันม่วงธรรมดาเลย อันเนี้ยโลแค่ ยี่สิบห้า บาทเอง แต่ว่าเราเลือกดูมันที่มีสีม่วงที่สด เอามาหั่นให้พอดีคำแล้วเราก็ล้างทำความสะอาด ล้างหลายๆรอบให้ยางออกให้เกลี้ยงค่ะ เอามันมาเทใส่หม้อที่เราจะต้มเพื่อกะดูปริมาณน้ำว่าเราจะต้องใส่มากน้อยแค่ไหนไม่มากเกินไป หรือน้อยเกินไป แล้วเราเทกลับใส่ซึ้งเพื่อที่จะเตรียมนึ่ง เราเตรียมน้ำใส่หม้อเอาไว้ น้ำที่เรากะปริมาณไว้แล้ว แล้วก็ใส่ขิง เราบุบขิงให้ช้ำเพื่อที่กลิ่นและรสชาติของขิงจะได้ออกมาได้ดี ใส่หม้อเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะเตรียมไว้ต้มนะคะ เราจะใช้สองเตานะคะ พอน้ำที่เราตั้งไว้เดือดเราก็เอามันม่วงเนี่ยลงไปนึ่งให้สุก และหม้อที่เราเตรียมน้ำเอาไว้เราก็จะไปตั้งให้เดือดนะคะ อันนี้ป้ายุ้ยจะเรียกว่าหม้อน้ำเชื่อมค่ะ
เมนูนี้ป้ายุ้ยไม่ได้บอก อสัดส่วนการปรุงรสนะคะ ปรุงรสชาติเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนแล้วแต่ความชอบหวานหรือความชอบความเผ็ดของตัวขิง แต่ว่าจะแชร์ไอเดียที่ จะมาแชร์ไอเดียอธิบายว่าทำไมเราถึงทำมันต้มน้ำขิงเนี่ยได้ออกมาสีม่วงสวย มันมีปัจจัยอะไร ให้เพื่อนๆได้รู้และเข้าใจนะคะ ก็คือถ้าเราสังเกตนะเราจะสังเกตว่าเวลาที่เรานึ่งมันม่วงเนี่ย เราจะได้สีมันม่วง เป็นสีม่วงที่ไม่เปลี่ยน แล้วก็น้ำร้อนเนี่ยมันจะเป็นตัวละลาย สีกลิ่น รสชาติออกมา ซึ่งในคลิปป้ายุ้ยจะใช้สองเตา เตาหนึ่งเนี่ยเรานึ่งมันม่วง ส่วนอีกเตาหนึ่งเราทำตัวที่เป็นน้ำเชื่อม ซึ่งเรากะว่าสองเตาเนี่ยเราให้เวลามัน มันเหลื่อมกันไม่มาก นะคะ เรากะให้เวลามันเหลื่อมกันไม่มาก เพราะต้องการความร้อนของทั้งสองเตา นะคะ ก็คือพอมันสุกเนี่ย พอมันม่วงสุกเราก็จะมาเท เทใส่หม้อที่เป็นน้ำเชื่อม ซึ่ง มันม่วงทั้งน้ำเชื่อมน่ะความร้อนมันค่อนข้างระอุ พอเรามาเทรวมกันน่ะ ความร้อนมันไม่ได้ถูกบั่นทอน มันก็ยังระอุร้อนระอุ ด้วยกันทั้งคู่ แล้วเราปิดฝา ปิดฝาเพื่ออบเอาไว้อบเพื่อ กักความร้อน ที่มันร้อนระอุอ่ะ ให้มันเย็นลงช้าๆ ซึ่งความร้อนจัดตรงเนี้ยมันจะช่วยไปละลายสี สีมันม่วง กลิ่นรสชาติออกมา ซึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราชิมดูอ่ะ ชิมตัวที่เป็นน้ำ มันได้ความ มันได้สีกลิ่นรสชาติความกลมกล่อมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน แล้ว และ ถ้าเราทิ้งไว้จนเย็นสนิทน่ะ สีมัน มันออกมามากกว่านั้นอีก และป้ายุ้ยก็อุ่น อุ่นข้ามวัน อุ่นไปอีกสองรอบ ก็คือสีม่วงมันไม่ได้เปลี่ยน มันไม่ได้ค้ำ มันก็คือเป็นม่วงของมันเหมือนเดิม แล้วก็ รู้สึกว่าอุ่นแล้ว มัน มันไม่ได้แตกร่วน ไม่ได้เละง่าย จากการนึ่งอ่ะ มันจะทำให้เหมือนเวลาเราไปอุ่นซ้ำอ่ะ มัน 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 มันไม่ได้เละง่าย ไม่ได้แตกร่วนเป็นเนื้อทราย มันก็ยังเป็นชิ้นของมัน อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่สังเกต แล้วก็ ถามว่าถ้าเรามีเตาเดียวอ่ะ ทำได้ไหม ทำเตาเท่าเตาเดียว ป้ายุ้ยก็เคยทำ แต่ต้องบอกว่า มัน drop ลงแน่นอน สีกลิ่นรสชาติ drop ลงแน่นอน เพราะว่าการที่เราใช้เตาเดียวแนะนำ แนะนำให้ทำส่วนที่เป็นน้ำเชื่อมก่อน แล้วเราก็เอาเตาอะไปนึ่ง มัน ซึ่งกว่าเราที่เราจะนึ่งมันเนี่ย หม้อน้ำเชื่อมน่ะ มันค่อนข้างอุ่นน่ะ มันค่อนข้างอุ่นความร้อนเนี่ยมันหายไปเยอะเลย แล้วพอมาเทรวมกันน่ะ ตัวมัน มันม่วงที่มันร้อนระอุอ่ะ มันจะถูกไอ้น้ำเชื่อมอ่ะที่มันค่อนข้าง อุ่นมากๆน่ะ ทำให้อุณหภูมิในหม้อโดยรวมอ่ะ มันลดลงไปอีก นั่นคือมันถูกละลายด้วย ถูก ถูกดึงด้วยน้ำที่อุณหภูมิไม่ร้อนมาก และความร้อนมัน มันไม่ได้ยาวแล้วอะ นั่นคือมันดึงออกมาไม่ดี แต่ถามว่าก็กินได้ไหม ก็ ก็ ก็กินได้ ไม่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ว่าวิธีการที่ป้ายุ้ยแชร์ที่ใช้สองเตาเนี้ย มันเหมาะ มันเหมาะกับ แม่ค้าขนมหวาน นะคะ เพราะว่า จะสังเกตว่ามันม่วงต้มน้ำขิงอ่ะมีคนนิยมกิน แต่ว่า แม่ค้าไม่ค่อยทำขาย หรือแม้หรือแม้ทำขายก็ขายไม่ค่อยดี เพราะว่าสีมันดำคล้ำ แม้แต่ป้ายุ้ยรู้ว่า โดยการต้มสีมันจะดำคล้ำ แต่เราก็ไม่อยากกิน อืม เราก็ไม่ได้อยากกินอะไร แต่ถ้าเราสามารถ ที่จะทำขนมชนิดขนมชนิดเนี้ย ขึ้นแผงขนมของเราได้ แล้วมีสีม่วงที่สดที่สวยเนี่ย เชื่อว่า เราสามารถดึงดูด ลูกค้าให้ซื้อขนมชนิดนี้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ตามไปดูคลิปกันให้จบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันค่ะ
เราต้มให้เดือดสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้รสเผ็ดของขิงออกมา เราชิมดูว่า ความเผ็ดของขิงอ่ะ เราพอใจหรือยัง ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ตามความชอบของเราเลย ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ชิม เอาความหวานที่เราชอบ แล้วเราก็ต้ม ต่อสักพักหนึ่งให้มันเดือดสักพักหนึ่งเพื่อให้มันมีรส หวานรสเผ็ดที่กลมกล่อมขึ้น เมื่อเราพอใจในรสชาติแล้วเราก็ปิดเตานะคะ เรากะเวลาให้ทั้งมันม่วงและหม้อน้ำเชื่อมน่ะสุกใกล้เคียงกันเวลาเหลื่อมเล็กน้อยไม่เป็นไร มันม่วงสุกแล้ว เราก็เทลงไปในหม้อน้ำเชื่อมทันที ปิดฝาอบเอาไว้หนึ่งชั่วโมง
พอหนึ่งชั่วโมงแล้วเราลองชิมน้ำดูเราจะได้กลิ่นหอม กลิ่นของมันม่วงแล้วก็ รสชาติของมันม่วง นั่นคือ มันม่วงกับตัวน้ำเชื่อมน่ะมันกลมกล่อมไปด้วยกัน และก็ สีจริงๆน่ะมันเข้มกว่าที่เห็น แต่คราวนี้ มันจะเข้มมันจะม่วงม่วงเข้มกว่านี้เยอะ นะคะ ซึ่งป้ายุ้ยใช้โทรศัพท์บันทึก แล้วก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ